สวัสดีทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังในช่องของเรา บ้านผีสิงนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามรับฟังครับ ยามเช้าของวันต่อมา มะลิกับทองก็มายืนใส่บาตรที่หน้าบ้าน หลวงพ่อกล่าวถามทองออกไปว่า เป็นยังไงบ้างล่ะโยม เรื่องที่อาตมาให้โยมไปเป็นธุระให้นะ คุยกับลุงสมแล้วล่ะครับ เดี๋ยวสายๆพวกผมจะเข้าไปที่วัด ไปดูว่าต้องใช้ไม้ขนาดไหนนะครับ ถึงพอจะเอามาซ่อมศาลา ทองกล่าวตอบหลวงพ่อออกไปอย่างสุภาพ ดีแล้วล่ะโยม เดี๋ยวอาตมาจะรอนะ พูดแล้วหลวงพ่อก็เดินจากไป พี่ทองคะ วันนี้พี่ทองจะไปวัดเหรอ มะลิไปด้วยได้ไหมคะ ไม่ได้หรอก วันนี้พี่กับลุงสมจะเข้าไปคุยธุระกันที่วัด มะลิก็ไปหาป้าดวงสิ วันนี้ฟักกับแพงก็คงจะอยู่ที่นั่น แหมพี่ฟักนะพี่ฟัก ทำมะลิเป็นเทผีวันศาสตร์ไปเลยนะ วันนี้ต้องแก้มือละ เธอพูดพร้อมกับเดินเข้าไปในบ้าน หยิบถุงกระดาษเครื่องสำอางแล้วก้าวเดินออกมา ไปค่ะพี่ทอง ไปบ้านลุงสมกัน เธอพูดพร้อมกับก้าวเดินนำหน้าทองออกไป ที่บ้านลุงสม อยู่พร้อมหน้ากันเลยนะคะวันนี้ มะลิกล่าวทักทายกับทุกคน ว่ายังไงแม่เทผีบรรษาทของพี่ทอง ไอ้สากล่าวหยอกมะลิ เสียงดังเพี้ย ดังขึ้น นางฟักเอามือตีแขนไอ้สาอย่างแรง ไปว่าน้องมันขอโทษน้องนะมะลิพี่แค่หยอกนะ นางฟักกล่าวกับมะลิอย่างเอ็นดู น้องสาวพี่วันนี้พี่จะแต่งให้สวยเลย จริงไหมละเอง นางฟักกล่าวกับนางแพงเพื่อนของเธอ เมื่อวานพวกพี่แค่หยอกนะ พวกเราไม่มีเครื่องแต่งหน้าแบบนี้เลยทดลองดูว่าสีมันจะเป็นยังไง พูดพร้อมกับมองหน้าไอ้สาผัวของเธอเออเดี๋ยวครั้งหน้าข้าไปอำเภอจะซื้อมาให้ไอ้สาพูดกับนางฟักเมียของตัวเองออกไป พอพอพวกเอง เออนี่ยายดวงงานที่เราคุยกันไว้เมื่อคืนก็บอกแม่นางพวกนี้ด้วยนะ ลุงสมกล่าวกับยายดวงเมียของตัวเอง ไปครับลุงสมเดี๋ยวมันจะสาย มะลิอยู่กับป้าดวงนะทองกล่าวบอกกับมะลิ อย่าห่วงเลยค่ะ มะลิกล่าวตอบทองออกไป พร้อมกับยิ้มให้ทอง ไม่ต้องกลัวหรอกพี่ทองมะลิอยู่กับพวกฮันน่ะ นางฟักกล่าวตอบทองออกไป เพื่อคลายความเป็นห่วง อ้าวแล้วเอ็งสองคนจะไปด้วยไหม ไปสิลุง ไอ้มั่งกล่าวตอบลุงสาออกไปเสียงดัง พอดีละจะได้ขอขนมที่วัดเอามาฝากนางฟักมัน สากล่าวกับทุกคน เอามาฝากข้าด้วยล่ะป้าดวงตะโกนบอกกับไอ้สาเสียงดังลั่น แล้วทั้งสี่ก็เดินไปที่วัด เมื่อทั้งสี่เดินมาถึงที่วัด ลุงสมก็พาทุกคนก้าวเดินขึ้นไปบนศาลา นมัสการครับหลวงพ่อ ลุงสมกล่าวกับหลวงพ่อออกไปอย่างนอบน้อม พร้อมกับก้มกราบ เจริญพรโยมสมกับทุกคนด้วยนะ หลวงพ่อกล่าวให้พรทุกคน เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำกันก่อนค่อยคุยกัน ไอ้จ้อยโว้ย ยกสำรับกับข้าวมาทางนี้หน่อยโว้ย หลวงพ่อตะโกนบอกกับไอ้จ้อยเด็กวัด ไอ้จ้อยเดินมานั่งตรงหน้า หลวงพ่อแล้วพนมมือไหว้ หลวงพ่อครับผมจัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วล่ะครับ งั้นเองก็พาพวกเขาไป แล้วไปตามโยมอ่ำมัคคนายกมาคุยกับพวกเขานะ ครับหลวงพ่อไอ้จ้อยเดินนำหน้าทุกคนไปที่ถาดอาหารที่ตั้งอยู่มากมาย เชิญครับ เดี๋ยวผมจะไปตามลุงอ่ำมาให้ กล่าวแล้วไอ้จ้อยก็วิ่งลงศาลาไป น่ากินทั้งนั้นเลย ไอ้สาพูดพร้อมกับนั่งลงหยิบขนมชิ้นหนึ่งส่งเข้าปากเคี้ยว กินข้าวก่อนสิวะลุงสากล่าว ดูไอ้สาออกไป แค่ลองชิมหน่อยเท่านั้นละลุง ไอ้มั่งตักข้าว ลุงสมกล่าวสั่งไอ้มั่ง ทุกคนนั่งขัดสมาธิล้อมวง ตักข้าวให้ทุกคน จะกินยังไงหมดวะไอ้สากล่าวกับไอ้มั่งเพื่อนเกลอ ไม่ยาก พูดแล้วไอ้มั่งก็ล้วงเข้าไปในกระเป๋ากางเกงดึงห่อผ้าห่อหนึ่งออกมาคลี่ออก มันคือย่ามใบหนึ่ง นี่ไงมั่งกล่าวตอบสา พร้อมกับยื่นย่ามใบนั้นให้ไอ้สา เตรียมตัวมาดีนะเองไอ้สากล่าวชม ลุงอ่ำมัคคนายกเดินขึ้นมาบนศาลา เห็นทุกคนนั่งกินข้าวอยู่ ลุงอ่ำจึงเดินเข้าไปหาสวัสดีตาสม ลุงอ่ำกล่าวทักลุงสมพร้อมกับเข้าไปนั่งข้างๆลุงสม ไอ้มั่งตักข้าว ลุงสมกล่าวสั่งไอ้มั่งออกไป ไม่ต้องลอกข้ากินมาแล้ว พวกเอ็งกินกันให้อิ่มเถอะ ลุงอ่ำกล่าวบอกทุกคน นี่ตาอ่ำ ไม้ที่จะใช้น่ะมากไหม ลุงสมกล่าวถามตาอ่ำพร้อมกับตักน้ำแกงขึ้นซดดังซูด ทุกคนลองมองไปที่อาสนะสงฆ์สิ ไม้มันผุหมดแล้ว เวลาพระจะสวดมนต์หรือนั่งฉันข้าว ต้องค่อยๆมองให้ดีพลาดไปเหยียบไม้หักตกลงไปข้างล่างขาแข้งหักเอาได้นะ ลุงอ่ำมัคคนายกพูดให้ทุกคนเข้าใจ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราไปดูกัน ลุงสมกล่าวกับทุกคน ที่บ้านลุงสม ป้าดวงสั่งให้ทุกคนช่วยกันเอานุ่นมายัดลงไปในผ้า แล้วเย็บทำผ้าห่ม ยัดเข้าไปเยอะๆนางฟักในป่ามันหนาว ป้าดวงกล่าวสั่งนางฟัก นี่นางแพงหยิบผ้าผืนนั้นให้ป้าหน่อยสิ ป้าดวงสั่งกับนางแพงเอานี่ป้าพูดพร้อมกับยื่นผ้าผืนหนึ่งให้ นี่มะลิจะเที่ยงแล้ว เดี๋ยวพวกผู้ชายมันคงจะกลับมา เองเข้าไปในครัวหุงข้าวทำกับข้าวได้แล้วละ ป้าดวงกล่าวบอกกับมะลิ จะทำอะไรดีล่ะป้ามะลิกล่าวถาม เออมันมีปลาย่างแขวนอยู่บนขื่อเองเอามาต้มโคลงนะ เนื้อหมูเค็มที่แขวนอยู่ใกล้ๆ เองก็เอามาย่าง แล้วไปสอยมะละกอมาตำส้มตำสักถาดนะ จ้ะป้าพูดแล้วมะลิก็เดินเข้าไปในครัว นี่ลุงเราจะลากไม้ออกจากป่าได้ยังไงเราไม่มีช้างนะ สากล่าวถามลุงสมขณะเดินทางกลับ มึงจะบ้าหรือใครจะบ้าลากไม้ออกมา เขาก็เลื่อยเป็นไม้กระดานใส่เกวียนออกมาสิ มึงนี่สงสัยอะไรไปได้ ลุงสมกล่าวตอบไอ้สาให้มันคลายความสงสัย แล้วเราจะไปวันไหนกันล่ะครับลุง ทองกล่าวถามลุงสม ต้องเตรียมของให้เรียบร้อยก่อน พรุ่งนี้พวกเองใครมีเลื่อยมีค้อนมีเคียวเอามาที่บ้านข้าจะได้เตรียมของให้ครบ ใครมีปืนก็เอามาด้วยนะจะได้ตรวจความเรียบร้อย ลุงสมกล่าวกับทุกคน พักใหญ่ๆพวกเขาก็พากันเดินมาถึงที่บ้านลุงสม ทำอะไรกันอยู่ล่ะป้ามั่งกล่าวถามป้าดวง ซึ่งกำลังเตรียมผ้าห่ม เย็บเสื้อกันหนาวให้กับพวกเขาอยู่กำลังเย็บเสื้อกันหนาวกับผ้าห่มให้พวกเองอยู่นี่ละ ป้าดวงกล่าวตอบ เออนี่พวกเองลองไปวัดตัวผัวเองสิจะได้ตัดเสื้อให้มันได้ขนาด ป้าดวงกล่าวสั่งทั้งสองนางออกไป ไม่ต้องหรอกป้าพวกฉันน่ะรู้ขนาดตัวของผัวฉันหมดละป้า ลุงสมก็เหมือนกันไม่ใช่หรือ ป้าก็ไม่ต้องไปวัดหรอก นางฟักกล่าวแซวป้าดวง งั้นก็เหลือแต่ไอ้ทอง พูดแล้วป้าดวงก็นำเชือกไปวัดขนาดตัวของทอง นางมะลิมันทำกับข้าวอยู่น่ะ เดี๋ยวมันจะช้าป้าดวงกล่าวกับทอง พี่ฟักพี่แฟงมาช่วยมะลิยกกับข้าวหน่อยค่ะ มะลิตะโกนออกมาจากในครัว เอานี่สากล่าวพร้อมกับยื่นย่ามใบหนึ่งที่สะพายอยู่บนบ่าให้ฟัก อะไรหรือพี่ ขนมจากที่วัดน่ะสากล่าวตอบนางฟักเมียของตนมีของมาฝากด้วย ฟักกล่าวแล้วยิ้มให้กับสา แล้วฟักกับแพงก็เดินเข้าไปในครัว พร้อมกับสะพายย่ามใบนั้นไปด้วย ทุกคนนั่งล้อมวงกินข้าว กับข้าวก็มีต้มโคล้งปลากรอบ หมูเค็มย่าง ส้มตำ ผักนานาชนิดและตามมาด้วย ถาดขนมใบใหญ่ แหมพวกเอ็งนี่ยังมีกระใจคิดถึงพวกข้านะป้าดวงกล่าวชมทุกคนต้องขอบคุณไอ้มั่งมันน่ะ ไอ้สากล่าวพร้อมกับตักต้มโคล้ง ในถ้วยส่งเข้าปากเคี้ยวดังจับจับ พวกเอ็งสองคนนี่ วันหลังถ้าข้าไปไหนจะไม่พาไปแล้วละ ขายหน้าเขาจริงๆลุงสมกล่าวเตือนไอ้มั่งกับไอ้สา อย่าไปว่ามันเลยนะตาสม มันก็เป็นห่วงพวกฉัน มันจึงเอาขนมมาฝาก ดีกว่าแกซะอีกไม่มีอะไรมาให้ฉันเลย ป้าดวงกล่าว พร้อมกับทำตาเขียวใส่ลุงสม ลุงสมไม่กินใช่ไหมสากล่าว กินสิวะลุงสมดุไอ้สา นึกว่าอายแล้วไม่กิน สากระซิบกับตัวเองแต่ทุกคนได้ยินเสียงหัวเราะจึงดังขึ้น เออนี่พวกเอ็ง กินข้าวแล้วไปช่วยข้าเอาขวานเอาเลื่อยออกมาซ่อมหน่อยนะแล้วลุงสมก็ยกน้ำขึ้นดื่มเมื่ออิ่มข้าวแล้วลุงสมก็หยิบยาเส้นในกระป๋องขึ้นมามวนแล้วหยิบกระบอกไฟขึ้นมาดึงออกเสียงดังโบ๊ะไฟก็ติดขึ้นมาที่ด้าม แล้วนำมาจุดยาเส้นสูบ อุบะ ลุงนี่มีของเล่นแปลกๆดีกว่าหินเหล็กไฟของฉันเสียอีก มั่งกล่าวพร้อมกับหยิบมันขึ้นมาดู มันก็เหมือนหินเหล็กไฟของเองนั่นแหละแต่ข้าเอาเหล็กไฟไปใส่ไว้ในกระบอกเหล็ก ข้างในมีน้ำมันอยู่ที่ปลายเหล็กก็เอานุ่นติดไว้ พอดึงมันก็เกิดเสียดสีไฟมันก็ติดที่ปลายเหล็ก ที่มีนุ่นอยู่ไงล่ะ ผมกล่าวตอบไอ้สาอย่างภาคภูมิใจในตัวเอง วันหลังลุงสมสอนฉันทำมั่งนะ ไอ้มั่งกล่าวกับลุงสม บ่ายวันนั้นทุกคนก็ช่วยกันทำงานจนถึงค่ำพลานเถื่อนก็สะพายถุงทะเลเดินเข้ามาภายในบริเวณบ้าน ทำอะไรกันอยู่หรือพี่สมอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันเลย พรานเถื่อนกล่าวถามลุงสม กำลังเตรียมตัวจะเข้าไปในป่าตัดไม้มาซ่อมศาลาให้หลวงพ่อท่านนะ ลุงสมกล่าวตอบน้องชายของตนออกไป เอ็งมาก็ดีแล้วจะได้มาช่วยกัน เรื่องป่าน่ะมันต้องเอ็งเท่านั้น นี่พี่จะพูดไม่ให้ฉันพักบ้างเลยหรือมาถึงก็มีงานเลย พูดแล้วก็วางถุงทะเลใบใหญ่ลงกับพื้น เอาเอาพวกเราหยุดพักกันได้แล้ว พรุ่งนี้ค่อยมาทำต่อ พูดแล้วก็พาพานเถื่อนน้องชายของตนเดินเข้าบ้าน ไอ้สาโว้ยไปหาแก้วมาทีสิ พานเถื่อนตะโกนบอกกับไอ้สา เฮ้ยพวกเราไปโว้ย วันนี้สงสัยมีฉลอง ทุกคนเดินตามกันเข้าไปในบ้าน พานเถื่อนหยิบปืนลูกซองเดี่ยวออกมาจากถุงทะเลนำไปวางที่ชั้นวางปืนแล้วเดินกลับมาค้นหาของภายในถุงทะเล หยิบเหล้าออกมาวางเป็นอันดับแรก ต่อมาก็มีน้ำส้มน้ำแดง คกหินใบใหญ่ใบหนึ่ง แล้วดึงสัตว์ชนิดหนึ่งออกมา ทุกคนอุทานหมา นี่ลุงพลานเข้าป่าทั้งทีได้หมามาเนี่ยนะไอ้สากล่าวอย่างหวาดหวาด เอ็งดูให้ดีมันหมาที่ไหนเล่า เขาเรียกอีเห็น เอ็งดูตีนมันสิมันเหมือนหมีหน้าตามันคล้ายหมา ทุกคนผงกหัวงึกงึกอย่างเข้าใจ นางฟัก เอ็งเอาไปผัดเผ็ดให้ข้าหน่อยนะ พูดแล้วก็ส่งอีเห็นตัวนั้นให้ ไปแพงมะลิ พูดแล้วก็เดินนำสองนางเข้าไปในครัว เอานี่ครกหินผมให้พี่นะ พูดแล้วพรานเถื่อนก็ยื่นครกหินใบนั้นให้ป้าดวง ป้าดวงรับมาลูบคลำ มันแพงมากนะป้าดวงกล่าว ลืมไป พูดแล้วพรานเถื่อนก็หยิบสากหินอันหนึ่งจากถุงทะเลส่งให้ มีครกหินแล้วจะใช้สากไม้ได้ยังไงเล่าพรานเถื่อนกล่าวแล้วหัวเราะ แล้วก็ยื่นน้ำส้มน้ำแดงส่งให้อีก ไปรวยอะไรมาล่ะถึงได้ซื้อของแพงๆมาให้ป้าดวงกล่าวถาม น้องผัวออกไปแล้วยิ้มให้ ฉันอยากตอบแทนพี่บ้างนะฉันมากินมานอนพี่ก็ไม่เคยว่าอะไร จะไปคิดอะไรมากมายที่นี่มันก็คือบ้านของเองนะ ตั้งแต่พ่อกับแม่ตายแกก็ยกบ้านหลังนี้ให้บ้านหลังนี้มันก็เหมือนบ้านของเองละนะ ลุงสมกล่าวกับพรานเถื่อนน้องชาย จ้ะพี่ พรานเถื่อนกล่าวตอบพี่ชาย ค่ำแล้ว เสียงหลิดหลิงเลไลก็ดังขึ้น พอดีฉันไปยิงเสือมาได้นะพี่ เป็นเสือโคร่งตัวใหญ่ ฉันเอาหนังเอาเขี้ยวเอากระดูกไปขายได้ราคางาม ก็เลยซื้อของมาฝากพี่นะจ๊ะ เอาไอ้พวกนั้นไปนั่งสักไกลเลย พรานเถื่อนกล่าว พวกฉันเห็นผู้ใหญ่คุยกันก็เลยไม่ไปยุ่งนะจ๊ะ สากล่าวกับพรานเถื่อนอย่างนอบน้อมมามาไอ้สามาลินเหล้า พวกทองไอ้สาไอ้มั่งจึงเดินเข้าไปล้อมวง สาลินเหล้าแล้วยื่นให้กับพรานเถื่อน ต้องให้ผู้อาวุโสก่อนสิ พรานเถื่อนกล่าวตำหนิไอ้สา ไอ้สายื่นแก้วเหล้าให้ลุงสม เอาให้เจ้าภาพเขาก่อนเถอะ พูดแล้วลุงสมก็หยิบแก้วเหล้าจากไอ้สาส่งให้พรานเถื่อนน้องชายของตน พรานเถื่อนหยิบแก้วเหล้าแล้วก้มหัวให้ลุงสมพี่ชาย แล้วยกขึ้นดื่ม ไอ้ ขอน้ำสักขันเถอะพี่ดวงเถื่อนกล่าวกับป้าดวงพี่สะใภ้ พร้อมกับทำหน้าเยเก เอ้านี่ ป้าดวงกล่าวแล้วส่งน้ำในขันยื่นให้กับพรานเถื่อน พรานเถื่อนยกน้ำในขันขึ้นดื่มเสียงดังอึกอึก บาดคอว่ะ พรานเถื่อนกล่าวกับทุกคน แก้วแรกก็แบบนี้ละลุง ไอ้สากล่าวพร้อมกับลินเหล้าส่งให้ลุงสม จะไปกันเมื่อไหร่ล่ะพี่สม พานเถื่อน กล่าวถามลุงสมพี่ชาย ก็เตรียมทุกอย่างให้เสร็จสักสองอาทิตย์ก็คงจะได้ ช่วงนี้เองก็ช่วยพวกมันหน่อยละกัน ลุงสมกล่าวกับพานเถื่อน ได้เลยพี่ พานเถื่อนกล่าวตอบลุงสม ไอ้สาลินเหล้าแจกให้ทุกคนจนครบแล้วกล่าวว่า ข้าว่าอยากกินลินเอาอยากเมาลินเองดีกว่านะ ก็ดีเหมือนกันไอ้มั่งกล่าวกับทุกคนพร้อมกับลินเหล้าให้กับตัวเอง ด้านในครัว เสร็จแล้วละอาหารเย็นวันนี้ ฟักกล่าวกับทั้งสองนางออกไป นี่มะลิ เครื่องแต่งหน้าอยู่ไหนล่ะ ฟักกล่าวกับมะลิ มะลิหยิบห่อกระดาษจากกระเป๋าเสื้อส่งให้ฟัก หยิบดินสอเขียนคิ้วขึ้นมา นี่แพง เอาดินสอเขียนคิ้วไปเหลาให้หน่อยสิ นางฟักกล่าวบอกนางแพงเพื่อนรัก พร้อมกับหยิบตลับแป้งเปิดออก ส่องกระจกด้านในตลับแป้งดูหน้าตัวเอง พร้อมกับทาหน้าให้ตัวเอง เสร็จแล้วก็ทาหน้าให้มะลิ ทาให้ฉันบ้างสิ นางทั้งสามช่วยกันแต่งหน้าทาปาก สวยแล้วล่ะ แพงกล่าว มะลิด้วย วันนี้จะเอาให้ตะลึงกันไปเลย ไปพวกเราฟักกล่าวพร้อมกับเตรียมถ้วยชามให้พอดีกับทุกคนมะลิถือถาดผัดเผ็ดอีเห็นเดินนำหน้า ตามมาด้วยนางฟัก ถือหม้อข้าว แล้วนางแพงถือถ้วยชามเดินปิดท้ายขบวน ทุกคนในวงเล่าอ้าปากค้างตะลึงงง นั่น นั่นมันพวกเมียเมียของพวกเราใช่ไหมวะทอง ไอ้มั่งกล่าวอย่างไม่เชื่อสายตาตัวเอง ก็ใช่นะสิวะ ไอ้สากล่าวตอบไอ้มั่งออกไป ไม่ใช่นางไม้นะทองกล่าวออกไปบ้าง มะลินำถาดอาหารมาวางตรงกลางวง งงอะไรกันคะทุกคน มะลิกล่าวแล้วยิ้มให้กับทอง ทองไม่พูดอะไรได้แค่ส่งยิ้มให้ ก็คนมันสวยนี่ ฟักกล่าวกับทุกคน วันหลังเองแต่งให้ข้าบ้างนะป้าดวงกล่าว จ้าป้าดวง เดี๋ยวฉันจะแต่งให้ป้าสุดฝีมือเลย อย่าดีกว่านะนางฟัก ข้ากลัว ลุงสมกล่าวแล้วหัวเราะ แล้วทำไมล่ะขนาดนางพวกนี้มันยังสวยกันได้ข้าก็อยากสวยบ้างสิวะ พูดแล้วก็ทำตาเขียวใส่ลุงสม วันหลังถ้าเข้าไปอำเภอข้าจะซื้อเครื่องสำอางมาฝากเองบ้างนะ ไอ้สากล่าวกับเมียของตัวเองอย่างเอ็นดู ข้าก็จะไปซื้อกับไอ้สามันจะได้เหมือนกัน กล่าวกับแพงเมียของตน อย่าลืมนะพี่ นางแพงกล่าวกับไอ้มั่งผัวของตน อุบะ วันนี้มันบรรยากาศดีจริงๆยังกับอยู่ในร้านอาหารในอำเภอ ขาดแต่คนลิ้นเหล้าสวยๆนี่ละ พลานเถื่อนกล่าวโพล่งออกมา นี่ค่ะ ส่งเหล้าให้พลานเถื่อน น่ารักแบบนี้มันต้องมีทิปสักหน่อย พลานเถื่อนกล่าว พร้อมกับเอามือล้วงเข้าไปในกระเป๋ากางเกง หยิบธนบัตรใบละสิบบาทขึ้นมา ส่งให้มะลิ มะลิกราบพรานเถื่อนอย่างงาม ขอบคุณค่ะ นางฟักลิ้นเหล้าส่งให้พรานเถื่อนบ้าง ป๋าขาขอทิปให้หนูเยอะๆหน่อยนะคะ นู่น ไปเอาทิปกับผัวเองนู่น นี่ข้าให้หลานข้าโว้ย เองสองผัวเมียเนี่ยมันหมื่นกันจริงๆ แล้วเสียงหัวเราะก็ดังขึ้น เป็นยังไงบ้างครับนวนิยายของเรา ผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพราะยังเป็นมือใหม่อยู่ ขอบคุณที่รับฟังรับชมนะครับขอบคุณครับ